คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชประธานโครงการจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริ เปิดเผยการขับเคลื่อนนาเพียงโมเดล ตำบลนาเพียง อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เพื่อยกระดับการบริหารจัดการน้ำนอกเขตชลประทานอย่างยั่งยืน โดยชี้ภาคอีสานไม่ได้แล้งแต่กักเก็บน้ำฝนได้เพียงร้อยละ 3.5 ทำให้น้ำหลากในฤดูฝนและขาดแคลนน้ำหน้าแล้ง ขณะที่พื้นที่ชลประทานครอบคลุมเพียงร้อยละ 20 ของประเทศ จึงน้อมนำแนวพระราชดำริรัชกาลที่ 9 หาที่ให้น้ำอยู่ หาที่ให้น้ำไหล และเก็บน้ำไว้ใต้ดินเป็นทางออกยั่งยืน นาเพียงโมเดลใช้เทคโนโลยี Tem to Go สำรวจน้ำใต้ดินอย่างแม่นยำ สร้างความมั่นคงด้านน้ำ หนุนเกษตรกรปลูกถั่วเหลืองหลังนา เพิ่มรายได้ 5 เท่า มุ่งเป้าแก้แล้งแก้ท่วมแก้จน